มันก็มีปัญหา
ทำไมอะคะ
มีปัญหาเรื่องคัดแยกหอยอ่า คือบางคนอาจจะอ้าวคุณขำอะไร
แต่บ้า
คือมันคัดแยกหอย หอยมันมีหลากหลายขนาดไง
เออเออเออ
แล้วจะคัดแยกยังไงตลาดต้องการหอยแบบไหนหอยใหญ่หอยน้อยหอยเล็กอะไรใช่ไหม
อ๋อ อ๋อถ้าถ้าอยากได้หอยใหญ่ต้องไปสุราษฎร์ธานีค่ะเออ
อ่า ก็เลยเรื่องนี้เป็นปัญหาที่ถึงมือนักศึกษาชั้นปวชปีสามครับวิทยาลัยการอาชีพกันตังจังหวัดตรังครับ
<laughs> อืม
สามถึงห้าคนครับเขาประดิษฐ์เครื่องแยกขนาดหอย อ่า
อ๋อไอ้ที่เป็นตลับแบบเนี้ยนะ
เขาเรียกหอยปะคุณรัชนี
หอยปะ
มันเป็นหอยสองฝาประจำภาคใต้
อ่า
หลายท่านที่อยู่ภาคเหนือก็อาจจะเคยกินบ้างไม่เคยกินบ้างนะครับ
อืม
แต่ชาวบ้านเนี่ยเขาลงไปเก็บหอยป่าขึ้นมาใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็เอามาคัดแยกถ้าไม่มีเครื่องคัดแยกมันก็จะลำบากมากเลย
โอ้ถ้าใช้มือคัด
กว่าจะได้ใช่ไหมครับต้องใช้เวลาแต่นี่ครับเครื่องคัดแยกไอเดียนักศึกษาปวชปีสามวิทยาลัยการอาชีพกันตังจังหวัดตรังครับต้องส่งเสริมฮะเป็นเครื่องคัดแยกหอยครับต้นทุนเครื่องเท่าไหร่
ค่ะ
แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทครับ
ใช้วิธีเขย่านะอืม
อ่า มีทั้งเรียกว่าแยกหอยได้สามขนาดนะหอยใหญ่
อ่ะ ค่ะ
หอยกลางหอยเล็ก แยกได้ภายใน สองถึงสามนาทีครับ
อืม
เรียบร้อยนี่อ่ะฟังน้องๆดูนะฮะ
ช่วยแยกขนาดหอย และใช้เวลาได้รวดเร็วครับ
ได้กี่ไซส์อะคะ
ได้สามไซส์ครับ
ตอนนี้มีคนสนใจคิดว่าสามารถใช้ได้จริงทำได้ประมาณกี่กิโลคะ
สามารถใช้ได้จริงทำได้ประมาณ ห้าถึงสิบกิโลต่อครั้ง และใช้เวลาประมาณ สองถึงสามนาทีต่อครั้งครับ
โอ้โหรวดเร็วนะคะ
นี่แหละฮะท่านผู้ชมครับ